สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ้ามื้อนี้เฮาก็สิพามารับชมเบิ่งบรรยากาศของสวนนำกันในยามเช้าๆเนาะจ้าเนี่ย อันนี้บักม่วงเนาะจ้าเริ่มสิออกหน่วยเป็นปีแรกเนาะจ้านี่ก็บ่รู้ว่า มันสิติดหรือบ่ติดเนาะค่ะแต่ก็ทรง ดกอยู่เนาะจ้านี่ดกดกอยู่ เนาะสิพาพี่น้องไปย่างชม เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะจ้ายามเช้าๆอันนี้สิเป็นต้นบักยมเนาะจ้านี่บักยมก็ดกแรงค่ะ แต่มันบ่มีผู้ใดกินเพราะว่าเราก็ปลูกไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะจ้าพี่น้อง แต่ในส่วนด้านทางเทิงนี่ ยังคงเป็นเฮ็ดนาคือเก่าอยู่เนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในส่วนบริเวณของ ด้านล่าง เนาะจ้านี่ก็สิเป็นห่านมี คอกงัวเนาะจ้า งัวเราก็ปล่อยเลี้ยงตามสบายเนาะจ้าน่ะ หลังจากที่ มื้อวานก็มีฝนตกลงมานิดหน่อยเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันก็สิเข้าหน้าแล้งเนาะจ้าต้นไม้อยู่สวนก็สิบ่บ่งามปานใดดอกจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นบริเวณทางเข้าสวนของเราเนาะจ้า เราปรับไปประมาณสามเมตรเนาะจ้ามันบ่กว้างขวางขนาดใดเนาะจ้าบริเวณฝั่งนี้ก็สิปลูกไปด้วยต้น สะเดาเนาะจ้านี่ต้นสะเดาฝั่งนี้ปลูกเป็นต้นต้นแคเนาะจ้า ก็บ่ทันได้ มีอิหยังหลายดอกเนาะจ้าเพราะว่าก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้าตามกำลังเจ้าของเพราะว่า เฮ็ดในช่วงของมื้อหยุดเนาะจ้าพี่น้องหลังจากที่เราก็มีงานประจำนำเนาะจ้าเราก็เฮ็ดสวนควบคู่กันไป เนาะจ้านี่ก็สิเป็นบริเวณทางเข้าสวนเนาะจ้า ต้นบักพร้าวเรานี่ก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอกเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่า เราปล่อยงัวเนาะจ้าเราก็ปล่อยงัวเลี้ยงไป มันก็สิกัดกินแหน่จักหน่อย แล้วจ้าบรรยากาศ ยามเช้าเช้าบ้านเรา
แม่หนูปวดขี้
อันนี้ก็สิเป็นในบริเวณสระน้ำเรานี่เนาะจ้าพี่น้อง บริเวณสระน้ำเราในส่วนส่วนพู้นเนาะจ้าสิเป็นของการเฮ็ดสวนเนาะจ้า แต่มื้อนี้เราสิพาพี่น้องเรามาเบิ่งในส่วนที่เราได้ ปรับปรับใหม่เนาะจ้า ปรับจากไร่นาน้อยน้อยเนาะจ้าปรับเป็นไร่ใหญ่ใหญ่ อันนี้สิเป็นต้นบักลิ้นจี่จ้านี่ต้นบักลิ้นจี่ อันนี้ต้นขนุนเนาะจ้านี่อันนี้ต้นขนุน ในบริเวณขอบสระของด้านฝั่งนี้เนาะจ้าสิปลูกเน้นไปต้น บักม่วงเนาะจ้านี่ตลอดแนวแต่มันก็ ต้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่ละจ้าที่เฮาให้เพิ่นมาปรับให้ใหม่เนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่ทันได้ปลูกอิหยังหลาย เฮาก็พาพี่น้องมาถ่ายมาอัปเดตเบิ่งความเปลี่ยนแปลงเนาะจ้าว่าเดี๋ยวเฮาถ่ายไว้มื้อนี้เนาะจ้าสิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งเรื่อยๆว่ามันสิมีความเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่ถนนนี้ให้เขาปรับให้เป็นประมาณหกเมตรเนาะจ้า เฮาบ่ได้เน้นเป็นแบบคันแทน้อยๆคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเฮาเน้นที่ว่า ต่อไปเฮาปลูกเฮาสิได้กินอิหยังแหน่เนาะจ้า ก็บ่ได้เฮ็ดแต่นานะคะจ้าแต่ในส่วนหมู่นี้ก็ยังคงเป็นนาอยู่เนาะจ้าแต่คิดว่า ก็สิค่อยปรับไปเรื่อยๆตามกำลังเจ้าของเนาะจ้าค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อย ในส่วนฝั่งนี้ก็สิเน้นปลูกไปด้วยต้นบักพร้าวตลอดแนวเนาะจ้าบักพร้าวนี่ก็บ่งามปานใดเนาะจ้าพี่น้องงัวมาลักกิน เนาะจ้าต้นบักพร้าวสิปลูกไปเป็นตลอดแนวเลยเนาะจ้า ก็สิประมาณนี้ ก็บ่ทันได้มีอิหยังหลายเนาะจ้าเพราะว่า หัวตะเริ่มปรับเนาะจ้านี่พี่น้องหัวตะลงแล้วก็หัวตะลง ลงปลูกได้ บ่บ่กี่มื้อเนาะจ้าพี่น้อง เราก็สิมาอัปเดต ความเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องเราเบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะจ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้าตามกำลังเจ้าของ เนาะจ้าก็สิปลูกเน้นไปด้วยต้น บักพร้าวทั้งหมดเนาะจ้าอันนี้คือเป็นทางปรับใหม่เนาะจ้านี่ มันก็บ่มีอิหยังหลาย เดี๋ยวก็สิได้ค่อยๆเอา ต้นไม้มาปลูก อันนี้ก็สิเป็นต้น คะน้านี่จ้าคะน้าปลูกไว้ถ้าเล่นเบิ่ง ทางนี้ก็สิเป็นต้นบักพริกเนาะจ้าบักพริกหัวตะลงมื้อวานยามแลง แต่คิดว่าในบริเวณของ ของรั้วนี่แหมจ้าพี่น้องสิปลูกเน้นเป็น บักม่วงตลอดแนวเนาะจ้านี่บักม่วงก็หัวแต่ซื้อมาต้น ต้นละสองร้อยจ้านี่ต้นส่ำนี้ แต่หัวแต่เอามาปลูกแค่สองต้นเนาะจ้าคิดว่าสิปลูกไปตลอดแนวเป็นบักม่วงเลยเนาะจ้านี่ อันนี้ก็ต้นบักบักมี่เนาะจ้าบักมี่ กับหัวตะลงหมู่บ้านคือกัน อันนี้สิเป็นในโซนบริเวณด้าน ด้านหน้าสวนเราเลยเนาะจ้าเนี่ยที่เราปรับใหม่ แต่สิได้เฮ็ดอันเฮ็ดรั้วใหม่อยู่เนาะจ้าพี่น้อง มันบ่เป็นสัดส่วนปานใดเพราะว่า รถเกรดเพิ่นเพิ่นเกรดออกหั้นนะจ้ารั้วมันก็พังมันก็บ่ค่อยงามปานใดเดี๋ยวก็สิได้ ฝักฝังหลักฝังอิหยังใหม่ แต่ในบริเวณ บริเวณด้านหน้าของขอบรั้วสวนเรานี่คือคือเน้นเป็นต้นชะอมเนาะจ้าเพราะว่าคิดว่าถ้าชะอมมันใหญ่แล้วมันก็สิเป็น เป็นตลอดแนวเนาะจ้ามัน มันก็สิงามนะจ้าพี่น้องอันนี้ชะอมก็ เพิ่งลงได้เนาะจ้านี่เพิ่งเขาจะซื้อมาเดี๋ยวเราก็สิมา ถ่ายมาอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งนำกัน เนาะจ้านี่ก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้สิเป็นต้นชะอม ยาวตลอดแนวเนาะจ้ะ แต่คิดว่าบริเวณหน้าสวนนี่ พี่น้องมีไอเดียอิหยังดีๆแนะนำบ่จ้ะนี่ว่าสมควรที่สิปลูกเป็นต้นอิหยังดี แต่คิดว่าสิปลูกเป็นอยู่สวนนี่คือสิเน้นเป็นเป็นไม้ผลละจ้ะส่วนหลาย เนาะจ้ะนี่ก็สิเป็น บริเวณทุ่งนาของสวนยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ในด้านพู้นก็สิเป็นของการปลูกไม้ผล ผลหมากรากไม้หลายเติบแล้วเนาะจ้ะ เราก็บ่พา บ่ทันได้พาไปอัปเดตปานใดก็ให้เบิ่งในบริเวณที่ ปรับปรุงใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง สิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่ง ความเปลี่ยนแปลงนำกันเรื่อยๆ ระบบน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ระบบน้ำเราก็ยังต่อเป็นก๊อกประปาในการในการหดอยู่เนาะจ้ะนี่ หลายคนก็ถามว่าคือบ่ขุดคลองขุดหยังเนาะจ้ะพี่น้องเราก็อยากขุดอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าแต่การขุดการหยังมันก็ต้องใช้งบประมาณหลาย เพราะว่าเราก็คือจั่งบอกไปข้างต้นเนาะจ้ะว่าเราเฮ็ดไปตาม กำลังเจ้าของที่สิเฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่น้องก็สิค่อยเฮ็ดไป ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะตอนนี้ระบบน้ำก็ก็คือยังใช้สายยางในการ ในการหดอยู่เนาะจ้ะก็สิค่อยเป็นค่อยไปตาม กำลังเจ้าของเนาะจ้ะนี่ในบริเวณเฮ็ดเกษตรเนาะจ้ะ เราก็แบ่งจากไร่นาน้อยน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง มาปรับเปลี่ยนพอได้ปลูกนั่นปลูกนี่ ก็หลายคนก็ถามว่าเสียดายที่เสียดายทางบ่ จากที่ว่าเอาไปถ้าเฮ็ดข้าวแต่มาปรับจั่งซี้บ่เสียดายเนาะจ้ะเพราะว่าเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างได้กินหลายกว่าข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะเดี๋ยวมันใหญ่เราก็สิมา อัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งนำกัน อันนี้ก็เพิ่งลงไปมื้อวานเนาะจ้ะนี่ต้นไม้
อันนี้คือต้นอะไร
อันนี้อันนี้บักลำไยเนาะจ้ะนี่บ่รู้ว่าสิติดบ่ลองทดลองปลูกเบิ่งเนาะจ้ะนี่บักลำไย ไอ้สิเป็นทางเข้าสวนเราแล้วล่ะเนาะจ้ะนี่ นี่อันนี้สิเป็นทางเข้าสวนทางเก่า เนาะจ้ะสามเมตรมันน้อยไปเนาะจ้ะแต่ถามว่ารถรถใหญ่เข้าได้บ่ก็เข้าได้เนาะจ้ะแต่มันก็สิบ่บ่สะดวกสบายปานใด ก็เลยปรับทางพู้นเป็นหกเมตรเดี๋ยวทางนี้สิให้เพิ่น เพิ่นปรับใหม่อยู่เนาะจ้ะคันมีโอกาส เนาะจ้ะ ต้นไม้มันใหญ่เบิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแต่หน้าแล้งใบมันหล่นมันก็เลยเบิ่งแบบ บ่บ่บ่งามปานใดเนาะจ้ะเพราะว่า ใบมันหล่น เดี๋ยวจ้ะก็ประมาณนี้นะจ้ะเราก็พามาอัปเดตเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆนำกันเนาะจ้ะสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเราจ้า